สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับทำนายดวงตามกลุ่มธาตุและกลุ่มดาวราศีวันนี้นะครับวันนี้จะพูดถึงทั้งสามราศีนี้ครับได้แก่ชาวราศีพฤษภชาวราศีกันและก็ชาวราศีมังกรนะครับประจำกลุ่มชาวธาตุดินนะครับว่าดวงความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่คนมีแฟนนะครับเป็นผลซึ่งอะไรบ้างสำหรับความสัมพันธ์ของคุณในเดือนนี้นะครับเรามาจัดลำดับกันได้เลยครับลำดับที่หนึ่งนะครับคือชาวราศีพฤษภนะครับก็ต้องบอกเลยว่าชาวราศีพฤษภเนี่ยมีดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำดวงชะตานะครับส่งผลต่อแรงดึงดูดนะครับส่งผลต่อเสน่หาส่งผลต่อการกระทำนะครับเชิงการเปล่งประกายออร่าจัดแบบนั้นนะครับเลยทำให้คนมีคู่คนมีแฟนเข้าใจผิดเรื่องความหึงหวงได้ง่ายประจำเดือนนี้นะครับต้องระวังมากๆเลยทีเดียวนะครับว่าชาวพฤษภเนี่ยออร่าจัดมากๆคนมีแฟนคนมีความรักอาจจะเข้าใจผิดได้มีความหึงหวงนะครับเกิดขึ้นมีความเข้าใจผิดกับเรื่องของความรักเกิดขึ้นมีบุคคลทับซ้อนเข้ามาวุ่นวายกับความสัมพันธ์ต้องระวังนะครับว่าเดือนนี้คุณเองอาจจะมีโอกาสที่ใครบางคนแวะเวียนเข้ามาในความสัมพันธ์ได้ง่ายความขี้หึงความขี้ระแวงนะครับจะส่งผลต่อดวงชะตาและความรักของคุณนะครับทำให้เกิดความอึดอัดความไม่สบายใจต่อคนรักและคู่ครองนะครับประจำเดือนนี้เองออร่าจัดมากๆครับสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับลำดับรองลงมานะครับคือชาวราศีกันนะครับด้วยความที่ชาวราศีกันเนี่ยมีดาวพุธเนี่ยเป็นดาวประจำดวงชะตานะครับส่งผลต่อการสื่อสารนะครับส่งผลต่อการคิดวิเคราะห์นะครับรวมถึงเทคโนโลยีด้วยก็ถือว่ามาแรงมากๆแต่ว่ากรณีเดียวกันคุณอาจจะใช้ในทางที่ผิดครับสำหรับคนมีคู่สำหรับคนมีแฟนก็ต้องระวังนะครับว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่คนรักเก่าๆเนี่ยจะกลับมาเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกันนะครับมีโอกาสที่จะได้คุยกับคนรักเก่าผ่านช่องทางออนไลน์นะครับหรือมีคนเก่าๆวนเวียนเข้ามานะครับให้ได้คุยกันเกิดขึ้นหรือเปิดใจความสัมพันธ์ระวังจะเข้าใจผิดกับแฟนและความรักนะครับเพราะในเดือนนี้เองเนี่ยส่งผลต่อดวงชะตาด้วยความที่ดาวพุธเป็นดาวประจำดวงชะตานะครับส่งผลด้านการสื่อสารอยู่แล้วรวมถึงคนรักเก่ามีโอกาสกลับมาระวังการจับผิดเล็กๆน้อยๆสร้างบาดแผลสร้างความบาดหมางให้กับดวงชะตาของคุณสำหรับเรื่องของความรักครับลำดับที่สามนะครับคือชาวราศีมังกรนะครับด้วยความที่ชาวราศีมังกรประจำเดือนมิถุนายนนี้นะครับจะเป็นเดือนที่ดาวเสาร์เนี่ยโคจรอยู่ในดวงชะตานะครับและเป็นดาวประจำดวงชะตาของคุณด้วยนะครับร่วมกับชาวราศีกุมนะครับก็ต้องตอบเลยว่าเป็นผลดีนะแต่ว่าเป็นผลดีในที่เองเนี่ยมันเกิดความเครียดมากกว่านะครับเป็นผลดีกับเรื่องของความรักแต่มันมีความเครียดเนี่ยในเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวเพราะคุณกำลังจะได้เปลี่ยนแฟนครับกำลังจะได้เปลี่ยนแฟนกำลังจะได้เปลี่ยนความรักกำลังจะมีการเลิกลากำลังจะมีการจากลากำลังจะมีการเปลี่ยนผ่านเกิดขึ้นแต่การเปลี่ยนผ่านตรงนี้จะมีจังหวะฟุกๆและโอกาสจากดาวเสาร์เนี่ยเข้ามาร่วมกับดวงชะตาคือมีโอกาสได้แฟนใหม่ทันทีนะครับหรือมีโอกาสกับเรื่องของความรักครั้งใหม่เข้ามาทันทีแบบนั้นนะครับมีการเปลี่ยนเกิดขึ้นแต่จะมีอันใหม่เข้ามารองรับแบบนั้นนะครับจบเพื่อเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นสำหรับความสัมพันธ์นะครับก็ต้องระวังด้วยเช่นกันนะครับหากใครที่ครองรักอย่างดีอยู่แล้วเนี่ยก็ครองรักกันได้ต่อไปแต่ถ้าคนที่กระท่อนกระแท่นสำหรับความสัมพันธ์หรือกระท่อนกระแท่นสำหรับความรักอยู่แล้วเนี่ย มักจะมีปัญหาถึงขั้นเลิกลากันได้เลยทีเดียวนะครับมีโอกาสและมีเกณฑ์สำหรับการเปลี่ยนแฟนและการเปลี่ยนผ่านครับมาจัดลำดับกันครับว่าในเดือนนี้เองเนี่ยดวงความรักสำหรับคนมีคู่คนมีแฟนราศีไหนเนี่ยเด่นบ้างนะครับจากลำดับนะครับคือชาวราศีพฤษภครับรองลงมาคือชาวราศีกันครับและรองลงมาคือชาวราศีมังกรครับประจำเดือนมิถุนายนนี้ครับ